สวัสดีครับพายมิชิน Channel ครับวันนี้เรากัน <laughs> วันนี้เรานะขอโทษครับผม วันนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟฟ้าคูคตเหมือนเช่นเคยนะครับ นี่ก็ตอนเย็นแล้วครับ ก่อนเลิกงานนะครับ ช่องของผมก็เป็นช่องเกี่ยวกับการทำงานของเสาเข็มนะครับผม บริษัทผมทำงานอยู่ก็ ผลิตเสาเข็มสำเร็จรูปนะครับ ธุรกิจผลิตเสาเข็มสำเร็จรูป ก็มีครบ มีครอบคลุมทุกอย่างครับ ครบทุกอย่าง เสาเข็มทุก รูปแบบ เข็มกลมครับผม spun pile เข็มสี่เหลี่ยม square pile เข็มไอก็ I pile นะครับ มีทุกไซส์นะครับ ทุกขนาดครับ อันนี้ก็ รถเทรลเลอร์มาเอารถตอกไปนะครับ จากคลิปที่แล้วนี่เสาเข็มกองเยอะนะครับ นี่ก็ บางตาไปเยอะเลยครับ เกือบหมดนะ ตอกกันนะครับ เครื่อง กดมาอีกนิดนึงก็นี่ครับ ลงรถก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เหมือนกันกับเครื่องนี้นะครับ ของผมก็ได้5ต้นครับวันนี้ นี่ครับต้นที่5เพิ่งส่งไปนะครับ เป็นรูๆนะครับผมส่งไปประมาณ90เซนครับ อันนี้ก็ก่อสร้างคอนโดมิเนียมครับผม ย้ำอีกครั้งนะครับก่อสร้างคอนโดมิเนียม ติดกับปั๊มปตท. ปั๊มเอสโซโรงพยาบาลสินแพทย์ลำลูกกานะครับ โอเคครับผมยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เสาเข็ม เป็นสิ่งหนึ่งนะครับผมที่ สิ่งปลูกสร้างขาดไม่ได้นะครับ ยังไงก็ สวัสดีโชคดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม